มดข่าวพาเพลินสวัสดีครับ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะครับทุกคน ชาวหนองคายร่วมอัญเชิญหลวงพ่อพระใส แห่รอบอุโบสถรอบเมือง งดสาดน้ำใช้โปรยดอกไม้แทนการสักการะครับ วันที่ 13 เมษายน 65 ที่วัดโพชัยพระอารามหลวง อำเภอเมืองหนองคาย นายมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย นายยุทธนาศรีตบุตร นายกอบจ.หนองคาย นายอุรุยศเอียสกุล นายกเทศมนตรีเมืองหนองคาย พลตำรวจตรีพุทธิพงษ์ มุสิกุล ผบก.พ.จังหวัดหนองคาย พระราชรัตนาลงกรณ์ เจ้าคณะจังหวัดหนองคาย นำพุทธศาสนิกชนชาวหนองคาย อัญเชิญหลวงพ่อพระใสพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง ลงจากพระอุโบสถ แห่รอบพระอุโบสถ3รอบครับ ในทุกปีกิจกรรมนี้จะเป็นที่เฝ้ารอของชาวหนองคาย และผู้ที่เลื่อมใสศรัทธา จะได้ร่วมกันแห่องค์หลวงพ่อพระใสและแห่รอบเมืองให้ประชาชนได้รดสรงน้ำในช่วงเทศกาลสงกรานต์ แต่เนื่องจากสถานการณ์โรคระบาดโควิด -19 ทำให้ปีนี้งดสาดน้ำในช่วงแห่รอบพระอุโบสถ โดยปรับรูปแบบใช้วิธีการโปรยดอกไม้แทน เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความสักการะบูชา ระหว่างทางพระสงฆ์ได้โปรยดอกไม้ข้างทางส่วนประชาชนก็รอไหว้สักการะอยู่รอบอุโบสถ และนำดอกไม้มาร่วมโปรยด้วย ซึ่งทุกคนที่มาร่วมกิจกรรมได้สวมหน้ากากอนามัย 100% ครับ หลังจากแห่รอบพระอุโบสถ3รอบแล้ว ได้อัญเชิญหลวงพ่อพระใสเป็นองค์พระประธาน แห่ไปรอบเมืองให้ประชาชนได้สรงน้ำ โดยปีนี้ทางจังหวัดหนองคาย ได้ขอความร่วมมืองดเล่นสาดน้ำริมถนน จากนั้นจะเปิดโอกาสให้ประชาชนได้รดสรงน้ำหลวงพ่อพระใสเพื่อความเป็นสิริมงคล โดยมีมาตรการควบคุมโรคโควิด -19 โดยเว้นระยะห่าง จัดคิวให้ประชาชนได้เข้ารดสรงน้ำ จำกัดจำนวนที่เหมาะสมกับสถานการณ์ครับ ส่วนกิจกรรมอื่นๆที่เคยจัดทุกปี เช่นทำบุญตักบาตร แก้ปีชง แก้บะ แก้บน มหรสพรื่นเริงต่างๆ ปีนี้งดทุกกิจกรรม และทางวัดจะอัญเชิญหลวงพ่อพระใสกลับไปประดิษฐานยังพระอุโบสถตามเดิม ในวันที่ 18 เมษายนนี้ครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะครับ ขอบคุณครับ